ทริปเที่ยวน่าน 3 วัน 2 คืน วันที่ 3 ที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ เราจะออกจากอำเภอปัว แวะเข้าชมสวนโกโก้ที่หลายคนยังไม่เคยเห็น ทั้งทำกิจกรรมสนุกสนุกแวะทานอาหารพื้นเมือง ที่เป็นจุดเด่นของทริปนี้ที่ต้องมีทุกวัน แล้วก็เข้าเมืองนั่งรถรางชมย่านเมืองเก่าของจังหวัดน่านที่ทำให้ทุกคนได้สัมผัสวัฒนธรรม และต้องหลงไหลมนต์เสน่ห์ของเมืองนี้ เป็นทั้ง 3 วันที่ยังคงติดตราตรึงใจ ไม่ลืมง่ายๆอย่างแน่นอน แผนวันที่ 3 พร้อมแล้ว แคปเก็บไว้แล้วตามมากันเลย ตื่นมาทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยก็เช็คเอาท์ออกจากที่พัก แล้วพาทุกคนไปชมสวนโกโก้ ที่โกโก้วัลเล่ ใครอยากรู้ว่าโกโก้ปลูกยังไง ต้นมีลักษณะแบบไหน ไม่เคยเห็นลูกมัน ผมแนะนำว่าต้องปักหมุดมาชมที่สวนกันก่อนเลยครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าลูกโกโก้เนี่ยกินสดๆได้ด้วย นี่ครับพี่เขาแกะให้กินสดๆจากต้นเลย รสชาติจะมีความหอมหวานอมเปรี้ยวนิดๆไปแล้วก็ไปต่อกิจกรรมสนุกๆทำเวิร์กช็อปทำช็อกโกแลตบาร์กัน
รู้กันไหมคะเมล็ดโกโก้ที่ได้มาเนี่ยเราใช้ความรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะ
ที่นี่เนี่ยเขาส่งเสริมกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ ตัว base ของโกโก้แท้ๆเนี่ยจะมีความขม แล้วก็ได้เวลาทำช็อกโกแลตบาร์ดีนะครับเนี่ยที่ผมยังพอมีทักษะพ่อครัวอยู่บ้าง top ด้วยเมล็ดธัญพืชเสร็จตัวเรียบร้อยก็เอากลับไปทานที่บ้านนะครับทำเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปต่อในร้านคาเฟ่กัน ที่ร้านมีเมนูโกโก้ขนมหลากหลายมากๆ
และเรายังมีผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนด้วยนะคะ
ว้าว ดูเมนูที่ร้านสิครับ แต่ละเมนูนี่ผมบอกเลยว่าว้าวว้าวทั้งนั้น มีกิมมิกลูกเล่นแทบทุกจานเลย ไม่แปลกใจเลยละครับ ว่าทำไมทุกคนต้องมาเช็คอินกันที่นี่ เที่ยงแล้วมารับประทานอาหารพื้นบ้าน ที่ร้านเลอบัวตอง จะพบกับขันโตกที่พี่มาเสิร์ฟร้านนี้ the best จริง ๆ ครับ ยกให้เป็นร้านเด็ดอาหารพื้นเมือง รสชาติทำถึงและแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่านอย่างแท้จริง อย่างมันปูนาจุ่มกับข้าวเหนียว แต่ละเมนูดูสิครับ พี่ๆคนไหนใครที่เห็นคลิปนี้ต้มแข้งควายนี่ก็แปลกสุดๆ เครื่องดื่มมีวุ้นของน้ำมะกรูดร้านนี้ทำถึงมาก ผมก็จำชื่อแต่ละเมนูไม่ได้ เอาเป็นว่าพี่ๆที่ตามมาก็โชว์รูปให้ทางร้านดูแล้วกันครับ มาถึงในเมืองแล้ว นั่งรถรางชมย่านเมืองเก่าน่าน ซึ่งลุงคนขับรถเนี่ยจะคอยบรรยาย สถานที่ต่างๆที่มีความสำคัญ ประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน สัมผัสดำดิ่งลึกซึ้งไปถึงวัฒนธรรมของเสน่ห์เมืองน่านจริง ๆ ครับ แล้วก็แวะชมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดศรีพันต้น วัดกู่คำเป็นวัดเก่าแก่ที่มีศิลปะพม่าอันงดงามภายในโบสถ์ประดับตกแต่งด้วยกระจกสีงานไม้และแกะสลักเป็นวัดหนึ่งที่น่ามาเดินชมมากๆ ขอบคุณความรู้จากคุณลุงและเจอกันใหม่ครับ มาสัมผัสมนต์ขลังที่วัดภูมินทร์วัดสำคัญและสมบัติอันล้ำค่าของชาวจังหวัดน่านที่อยู่คู่เมืองมามากกว่า 400 ปี น้องมัคคุเทศก์น้อยทั้งสองคนน่ารักมาก ที่จะเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมา
มาก
บนภาพจิตรกรรมชื่อดังกระซิบรักบรรลือโลก
กระซิบ
และก็มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งละครับมาที่นี่แล้วต้องมาลอดท้องพญานาคเชื่อว่าจะได้กลับมาน่านอีกครั้ง
ครับ เชื่อ
มาเดินเล่นซุ้มอุโมงค์ลีลาวดียามเย็น ผ่านพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมจุดหนึ่งเลย
เป็น
อย่าลืมแวะมาชิมขนมหวานร้านขนมหวานป้านิ่ม เป็นร้านขนมหวานชื่อดังของจังหวัดน่านเลยนะครับ เป็นเมนูขนมหวานโบราณที่หากินยากยากอย่างขนมข้าวฟ่างก็ไม่รู้จะหากินได้ที่ไหน เหมาะอย่างยิ่งเลยล่ะครับ ที่ว่าตกเย็นแก่ๆ เดินร้อนๆต้องมากินขนมหวานเย็นๆให้ชื่นใจ ก่อนกลับแล้วครับ ก็ต้องมาแวะเติมพลังกันให้อิ่มท้องก่อนจะกลับกรุงเทพกันที่ถนนคนเดินกาดขวงเมืองน่าน ซึ่งอยู่ข้างวัดภูมินทร์นั่งชิวๆรับลมเย็นๆ ดูบรรยากาศสิครับ คนเต็มเลย เป็นทริปที่ผมหลงรักน่านไปแล้ว ใจนี่ฟูสุดๆ มาเที่ยวกันนะครับ